ทุกคน สวัสดี ตอนนี้เรากำลังรวมพลกันดื่มน้ำใช่ไหมใช่ไหมแม็กกี้ ใช่ครับต่อ อืมเดี๋ยว ดูใครดิใครดื่มน้ำกันเสียงดังนี่ฮะดูแจ็คสันดื่ม อืมวันนี้เรามารวมกัน รวมกัน เอ๊ะขาดใครที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกขาดใครน้ำโชค น้ำโชคน้ำโชคอยู่โน่นนะ น้ำโชคไม่มา น้ำโชคบอกสกปรก สกปรกน้ำโชคว่ามันเดินมาเดินกันได้ไง อืม ยังไงเนี่ยมาเวลเธอขึ้นไปข้างบนเลยนะ มาแล้วลูกออกมาแล้วโอ้ หญิงลงก่อนหญิงลงก่อนนะเดี๋ยวทะเลาะกัน แม็กกี้ ไม่ได้สนใจ วันนี้ก็ อากาศก็อบอ้าว อบอ้าวอีกแล้วทุกคน เหมือน คือพอมันอบอ้าวหลายๆวันเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมีพายุลง เพราะว่าเมื่อวานก่อน เมื่อวานก่อนอะเมื่อสองวันที่แล้วฝนแบบตก โอ้อย่างหนักมาก ตกประมาณเหยียบสองชั่วโมงอะตกทีแบบ โอ้น้ำน้ำระบายไม่แทบจะไม่ทันเลยทุกคน แต่ผมต้อง คอยตื่นมาดูพวกเด็กๆอะ ว่าน้ำมันจะล้นคันตรงนั้นไง อืม ตอนนี้เด็กๆก็ เดินเล่นกัน อัธยาศัยเห็นไหมพี่มาร์ค พี่มาร์ค ต่อต่อมานั่งเลยตรงนี้ ก็ตามมานั่งก็ชนะไง ตามมานั่งก็ชนะ แต่มัน ตอนนั่งของ ยังไง ทำไมพี่มาร์ค พี่มาร์คข้องใจอะไร ทุกคน ส่วนทางโน้นเขาก็เด็กๆก็ เดินเล่นอัธยาศัย ส่วน แจ็คสันก็ถ่ายแล้ว โอเค ทำอะไรกัน สวัสดีพี่มาร์ค พี่มาร์คทำอะไรเนี่ย พี่มาร์คผมกินตะไคร้ครับต่อ ตา อะไรเนาะเธอ มาเรียกฉันเสร็จแล้วก็เดินเข้าห้อง พี่มาร์คกินตะไคร้ แหมปกติไม่ค่อยกินนะพี่มาร์ค พี่มาร์คเล่นกันเนี่ยจนเป็นแผลนะ เล่นนั่นแรง จริงๆไม่ได้แผลอะไรนะ น่าจะแบบลื่นล้มอ่ะ เดี๋ยว ดู น้ำโชคกับแม็กกี้ เดี๋ยวก็หยอกกัน น้ำโชค น้ำโชค อ่า หยุด พี่มาร์คกับน้ำโชค ทุกคน ตอนนี้หญิงนาโนะ แล้วก็ มาเวลเขากำลังทานอาหารกันอยู่ ส่วน ตัวอื่นก็ไปนอนห้องแอร์ เอ๊ะใครอยู่ในห้องแอร์มั่งอ้าวแจ็คสันมาต่อผมเอง ดูเยียวยา พวกเธอทำไมเยียวยากันหมดเนี่ย ดู หิวแล้วเหรอ อืม เอ๊ะเมื่อกี้ เมื่อกี้ทำอะไร เมื่อกี้นอน เมื่อกี้นอน อืม ทำไมมาเวีย <coughs> ตา ตาไอเหรอแจ็คสัน เออพี่มาร์คถาม ตาไออะแจ็คสัน ทำไมตาไอไม่ได้เหรอแจ็คสัน อืม คน เฮ้ยวันนี้ทำไมพวกเธอกินกันสามัคคีกันนะไม่มีเสียงคางเลยอะ ปกติจะมีเสียงคางเลยนะ เนี่ยหัวชนกันไม่ได้นะปกติเนี่ย <laughs> มาเวลเธอไปไม่ได้นั่งตู้ตั้งงั้นนะ อืม อืมแจ็คสันแจ็คสันคอยดู โอ้ย วันนี้แบบว่าตาดีใจมากเลย ที่พวกเธอกินกันแบบเรียบร้อยมากเลย ไม่มีเสียงคางเลย อ๋อ ต้องเป็นอย่างนี้ดิถึงจะน่ารักเห็นไหมเราต้องกินด้วยกัน เห็นไหมเอาเดี๋ยวผมเข้าห้องแอร์ก่อนตาอืม เนี่ยพอกิน กินด้วยกันแบบเรียบร้อย ปกติหัวชนกันไม่ได้นะก็ต้องมีคางแง่งๆใส่กันแล้ว อันนี้ไม่เป็นไร อืม ตาตาถ่ายอะไรอ่ะอืมแจ็คสันตาก็ถ่ายนั่นไงถ่ายพวกนั้นที่เขากินกันอ่ะ แจ็คสันทำไม หนูหล่อเงี้ย หล่อมาก มาดคาวบอยเลยอ่ะหนุ่มคาวบอยหนุ่มฝรั่ง ฝรั่งแจ็คสันอืมร้องเพลงตาฟังหน่อยดิแจ็คสันโอ้ตาอากาศร้อนผมไม่มีอารมณ์ร้องอืมแจ็คสันขอดิตาขอเช็คฟันหน่อยดิ เช็คฟันหน่อยดิไม่เอาต่อหยีฟันเนี่ยอืมน่ากลัวเลยนะ แหมแจ็คสัน เรื่องมองโน้ตตาอืมตาคุยอะไรกับแจ็คสันแจ็คสันจะคุยอะไรกับตา อืม ทุกคน ทุกคนกินยังไงไม่อิ่มเลยฉันรออยู่ข้างในน่ะ อืม ฉันรอพวกเธอมานวดฉันอืมรอใครมานวดจ๊ะอืมมาเวลอืมผมอยากให้ อืมอยากให้หญิงไปนวดให้ แหมมาเวลมาเวลมาเรียกหญิงนะ หญิงเธอไปนวดให้ฉันหน่อย แหมเสียมาเวล น้ำโชคไหมตาตาพูดอะไรอ่ะอืม อืมน้ำโชค เห็นน้ำโชคแล้วคิดถึงหมูปิ้งมากเลยทุกคนอืมตา อืม เอาหมดแล้วเหรอเดี๋ยวตาไปเอาอาหารมาให้นะ โอเคเดี๋ยวตาไปเอาอาหารมาให้ แจ็คสัน เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปเอาอาหารมาให้เด็กๆก่อน อะไรเธอ สองสาว แหมเข้ามาก็แต่งตัวเลิศเลยนะ เนาะ เนาะเธอขโมยของพี่หญิงเนี่ยเนาะ เอาเอา เอา ขโมยของผู้หญิงหน้าด้านๆเลยเนาะเนี่ย โอ้พี่หญิงมัวเสริมสวย ขโมยกระดูกเขาไปเลยอ่ะดู ดูหน้าด้านมากเลยเนาะเนี่ย โอ้หญิง ก็เธอ เธอจัดง่าวเองอะมัวเสริมสวยฮะ ไปกินน้ำดีกว่า จริงๆอ่ะหญิงเนี่ย เอาทิ้งอ่ะ ดูเนาะ โน้นี่ฉลาดมากเลยโน้นี่ พี่หญิงเผลอนี่อันนี้เลยนะ นี่นี่ใหญ่ ใหญ่ แหมดูดิ อืมขโมยกระดูกเข้ามา อืมเห็นนะเนาะ คุณนาย คุณนายล่ะคุณนายยังไม่นอนเหรอ ซอม อืม ซอมยังไม่นอนเหรอ อืม ทำเป็นถอนหายใจ สองสาวเข้ามาเลยถอนหายใจแล้ว ไอ้หญิงเธออะไรของเธอ อืมตา กินเสร็จแล้วก็ กินน้ำเสร็จแล้วก็ฉี่ต่อ อืม